สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กกันนะครับ ปุ๋ยที่ใส่เป็น633นะครับ อินทรีย์เคมี หลายท่านที่สอบถามมาใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้พามา ดูลุงเลิศใส่กันเลยเดี๋ยวตามตูดลุง ลุงไปเลย ตามตูดพ่อไปเลย
ทิมลงแล้ว
ขอดูเม็ดปุ๋ยหน่อยพ่อ FC สนใจมากเลย มันก็มี633ตัวนี้ที่สวนใช้อยู่มันก็มีหลายตัวนะครับ ตัวนี้เป็นของ JC แล้วก็ของปลานินทองก็มีของซาโกก็มีนะครับ แล้วแต่รอบไหนเราจะได้ของอะไรมานะครับ ปุ๋ยยามันเป็นส่วนเสริมนะครับ ส่วนหลักๆจริงๆมันก็อยู่ที่ผู้ดูแลนะครับ อายุได้เดือนเศษๆนะแรงนี่เดือนเศษๆเดี๋ยวดูต้นนี้ใส่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ให้ทั่วบริเวณภายใต้ทรงพุ่มมันนี่แหละ นะมันเข้าไปในโคนก็ไม่เป็นไรนะครับ ในโคนมันก็มีระบบรากของเขาอยู่ เดี๋ยวเวลาเราให้น้ำหรือฝนตกอะไร เดี๋ยวมันก็ ไหลออกมาด้านข้างเองนะครับ ลุงเลิศเดินเร็วมากเลย ตามไม่ทัน ก็ไม่ได้ขุดไม่ได้อะไรนะครับผมก็ หว่านลง มาในทรงพุ่มปกตินะครับ ก็ใส่ ส่วนรอบในการใส่นะครับ ก็ได้ยอดใหม่เมื่อไหร่ก็ใส่เมื่อนั้นนะครับ ทุเรียนเล็กมันแทงยอดเร็วนะครับ อยู่ประมาณเดือนกว่าๆนี่ก็เริ่มได้ยอดใหม่แล้ว ส่วนในโคกด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่ผมทำเป็นแอ่งไว้ผมก็จะได้เอาออกนะครับไล่เอาออกอยู่เพราะว่า ตอนหลังปลูกใหม่ๆเนี่ยฝนไม่มีนะครับ ฝนไม่มีก็เลยจำเป็นต้องทำเป็น เก็บน้ำไว้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นอยู่ บริเวณโคนนะครับ ตอนนี้ฝนมาแล้วก็เอาออกนะครับ ก็มาแป๊บเดียวนะครับ ก็ไปอีกแล้ว ปีนี้อากาศค่อนข้างที่จะ แปลกนะครับ มีหน้าแล้งซ่อนอยู่ในหน้าฝน เป็นปีที่ฝนน้อยนะครับ มันมาช้าครับผม ฝนมาช้า เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูสักต้นนะครับ พอเดี๋ยวต้นสุดท้ายเดี๋ยว
โอ้ยหญ้าต้นนี้เข้มเลย
หญ้าขึ้นก็แสดงว่าดินดี ถอนได้นะครับข้างๆตรงนี้เพราะว่าระบบรากมันยังไม่ออกมา ระบบรากมันยังไม่ออกมาหรอก ถอนได้นะ
รากหญ้ามันตื้นๆนี่มันบ่ทันลงลึกทั้งถอนได้นี่เป็นหยังอยู่ตื้นๆอยู่ผิวดิน ถ้าปล่อยให้ลงลึกแล้วมัน
มีปัญหาเนาะ
แม่นมันสิลงไปพันกับหากของทุเรียน แต่ทุเรียนหากลอยก็ยังบ่ทันโผล่ขึ้นมา หากหญ้ามันอยู่ตื้นๆถอนได้บ่เป็น
ตั้งแต่ปลูกมานี่ได้ยอดที่สองแล้วพ่อ ยอดที่สองใช่ไหม หรือยอดแรก ยอดแรกยังไม่เต็ม
เนี่ย นี่เพิ่งจะได้ยอดแรกนี่
เพิ่งจะได้ยอดแรก
เดี๋ยวก็เต็มแล้ว
หนึ่งเดือน เดือนประมาณเดือนจากมือพ่อ
วันที่15มื้อนี้เท่าใดมันน่าจะ2เดือนแล้วนะ
ยังมือนี้ยังบ่ได้มันถึงวันที่15เลย
ก็เดือนกว่าๆเดือน 10เดือน20แล้วล่ะ20มื้อแล้ว
เดือนกว่าๆต้นประมาณนี้นะครับก็ใส่ ประมาณนี้ครับ อุ้งมือเราเล็กๆนะครับ ใส่ก็
ถอนได้หญ้า
มาไม่ทันนะครับฝนตก ออกมาสวนไม่ทันคุณพ่อก็ใส่ไปเกือบเสร็จแล้ว ที่เห็นถอนๆอยู่นี่ก็ หญ้ามันยังไม่ลงลึกแล้วก็รากทุเรียนมันยังไม่ออกไปนะ ก็ถอนได้อยู่ในช่วงแรกๆแต่โตมาก็ไม่ควรนะครับต้องได้ตัด ถอนอย่างนี้ก็ ส่งผลกระทบต่อระบบรากแน่นอนนะครับถ้าเกิดเขาโตมา
เฮาถอนได้ใน ก่อนที่รากของตัวนี้สิลงลึกเฮาถอนออกเลยก็ได้ ใช่แล้วบ่
ใช่แล้ว เสริมทางใบอะพอทางใบทาใบตัวนี้กลางออกมาป่ะเป็นใบเพชรสลัดเนาะ
แม่น แม่น
นี่ครับ
ได้ใบทุกใบประมาณนี้
หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับก็รอใบพวกนี้ยอดพวกนี้มันกลางเนาะ
ยอดตัวนี้เต็ม ย
มันกลาง
อดสุดท้ายได้ประมาณนี้ไอ้ใบสุดท้ายเดี๋ยวใบพวกนี้ก็สิเป็นสีเข้ม
ยอดสุดท้ายนะครับกลางเป็นเพสลาดนะครับก็เสริมทางใบได้ เป็นธาตุอาหารรองเสริมนะครับ ธาตุอาหารรองเสริม
ตอนนี้ก็คุ้มตา ล่ากับแมลง
แต่ยาเพลี้ยเชื้อราแมลงตัวนี้ ไม่ควรขาดนะครับฉีดเลยนะครับไม่ต้องรอเมื่อยอดอ่อนแทงมาก็ฉีดเลย รอติดตามไปพร้อมกันนะครับแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนไซส์มินินะครับรอติดตามไปพร้อมกัน ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง
สิได้เอาโคกนี่ลงพอดีฝนมาแล้วเสือโคกลง
ยอดก็เดินดีอยู่นะครับสวยอยู่แทงยอดดี
ไม่มีปัญหาหรอก
ใบก็ ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ขนาดยังไม่กลางเต็มที่นะครับ ยังไม่กลางเต็มที่ สังเกตดูใบจะไม่มีจุดนะครับไม่มีจุดไม่มีด่างไม่มีร่องรอยของเพลี้ยกินนะครับ เพราะว่าเราฉีดคุมเพลี้ยตั้งแต่ยอดอ่อนเนี่ยยอดออกมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ เราฉีดคุมเพลี้ยเลยนะครับ ถ้าเกิดเราคุมไม่ทันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นต้นที่ เป็นใบเดิมนะใบเดิม
ใบที่ออกมาจากโรงเพาะชำ
กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้มือถือถ่าย
โอ้โหอีหยา เต็มเลย
ทุเรียนเล็กเนี่ยที่สวนเนี่ย ไม่ได้จัดการอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอย่าเยอะถ้าเกิดเยอะแล้วเขาจะเรื่องเยอะ ปุ๋ยก็ไม่ต้องบ่อยมากนะครับ ก็ดูใบเป็นหลัก แทงยอดอ่อนออกมาเมื่อไหร่ก็ เสริมเลยนะครับ หรือจะใส่ตอนเป็นใบแก่ก็ได้นะครับมี2ระยะที่เราจะต้อง ใส่แต่ก็ใส่ครั้งเดียวนะครับเลือกเอา จะใส่ตอนเป็นใบแก่ก็ได้หรือใส่ตอนเป็นยอดอ่อนก็ได้นะครับ แต่ที่สวนผมเนี่ยเลือกใส่ตอนเป็นยอดอ่อนนะครับ แทงยอดออกมาก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ยังไม่ได้ใส่เคมีเดี่ยวนะครับเป็นอินทรีย์เคมี สูตรก็6-3-3นะครับ ก็มีของ JC ของปานินทองของซาโกนะครับก็เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง หรือจะใส่ทั้ง3ตัวก็ได้นะครับ ที่สวนผมก็ใช้ทั้ง3เลย เปลี่ยนเวียนกันไปนะครับซื้อมาทีละกระสอบ กระสอบหนึ่งก็20โล40โล50โลนะครับ หลายท่านก็ ผมก็ซื้อปุ๋ยเหมือนที่สวนลุงเลิศมาใส่แล้วทำไมยอดมันไม่เดินเลยยอดไม่แทงเลย ตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับต้นพันธุ์ขึ้นอยู่ที่ดินเป็นหลักด้วยนะครับ ปุ๋ยยาเป็นส่วนเสริม หมดแล้ว มาไม่ทันนะครับผมมาตอนจบพอดี ก็หว่านลงปกตินะครับไม่ได้ขุดไม่ได้อะไร หลายท่านอาจจะ ใส่ปุ๋ยแล้วทำไมใบอ่อนหยิกงอนะครับเหลืองแล้วก็ ร่วงนะครับอาจจะใส่ในปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะปุ๋ยอะไรนะครับอินทรีย์เคมีหรือแม้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าเกิดเราใส่ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมก็ส่งผลเสียทั้งหมดนะครับ ปุ๋ยยาเขาดีทุกตัวนั่นแหละครับขึ้นอยู่ที่ผู้เอา มาใช้งาน ทั้งเบิดนี่มีอยู่80กว่าหลุม80กว่าโคก ก็ประมาณเกือบ200ต้น หมดปุ๋ยไปเท่าไหร่พ่อ
กระป๋อง
เนี่ยกระป๋องเดียวนะครับ200ต้น นี่ครับกระป๋องแค่นี้นะครับ200ต้น ใส่แค่นี้นะครับ
พอก็ได้ใส่อันนี้น้ำใส่บุกข้าง
ใส่มะละกอด้วยนะนี่ครับ
ต้นใดที่บ่สวยเราก็ใส่ ต้นใดสวยก็ปล่อยใส่ต้นบ่สวยให้มันทันต้นที่มันสวย
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ่ายแป๊บเดียว10 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก็รับชมนะครับรอติดตามทุเรียนแปลงนี้ไว้นะครับผมทุเรียนไซส์มินิ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสวัสดีครับ